ครับผมมาขออนุญาตอัดคลิปในการแกะนะครับแพ็คมาอย่างดีนะ ไปดูกัน กันกระแทกแพ็คมาอย่างดี นะ เริ่มจากตรงไหนดี นึกว่าตู้เย็นนะครับ มา อ๋อ มาดู ด้านหน้านะครับ กล่อง osuka กล่องเก็บเครื่องมือนะครับ อะไรเนี่ย อ๋อจะมีรหัส อันนี้จะมี1 2 3นะครับ จะมี3กล่องแบบนี้ นะกันน้ำกันฝุ่น IP65 นะครับ รับน้ำหนักมากสุดได้ถึง100กิโลมีล้อลากนะครับ แข็งแรงหุ้มยาง รองรับการบรรทุก น้ำหนักได้ถึง100ระบบล็อกออโต้วางกล่องด้านบนนะครับ ก็ระบบวางกล่องด้านบนปลดล็อกด้วยนิ้วเดียวง่ายๆต่อการใช้งานนะครับ Box Connect อะไรเนี่ย System ระบบกล่องเก็บเครื่องมือที่ขยายได้รองรับอุปกรณ์เสริมอีกหลากหลาย นะ และอุปกรณ์มี5ชิ้นได้จะเป็น20ชิ้นเร็วๆนี้นะ มีอะไรอีก ก็เหมือนกันแต่นี้ผมจะ ที่นี่จากร้านนี้นะครับ Jumbo A นะ สั่งมาเองนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ โอเค ร้านไหนมีส่วนลดผมก็จะ <laughs> สั่งร้านนั้น นะครับ แล้วแต่ส่วนลดของแต่ละท่าน อันนี้ผมจะสั่งเป็นกล่อง ใสด้านบนเพิ่มด้วยนะครับนี่ โอ้โหยังใหญ่ นี่ ดูก่อน โคตรสุดยอด โอ้ ออกไงเลยนี่ ขออนุญาตนะครับ โอ้โหมันอลังการเกิน ขออนุญาต นอนก่อน เพราะว่าจริงๆเขามีแค่3กล่องนะครับ อันนี้ ออกมาแล้ว โอ้โห แม่งโคตรอลัง มีอะไรอีกนั่นแหละ หมดแล้ว มีอะไรเนี่ย ป้าย osuka อะไรเนี่ย ก็มีบิล นะครับผม มีบิล ป้ายนี้เขาติดตรงไหน โอ้ นี่ไง หลุดนะครับ ใช่ไหม โอ้ ดู ล็อกแรกล็อกแรกนะ มาดูกัน ในส่วน นี้นะครับ ผมจะ สั่งจริงๆเขาจะมีแค่นี้ใช่ไหม เนี่ยจริงๆในเซตเขาจะมีแค่นี้ นะครับ หรือว่าสั่ง แยกมาก็ได้ แต่ผมสั่งมาทั้งหมดเลย พร้อมกับกล่องใส กล่องใสตัวนี้ โอ้ ลงง่ายมาก แหมแน่นอนวะ มาดูยังไงก่อนดีนะ กดเข้าเพื่อดันขึ้น นะครับ สุดละ ดันลง เวลาเราจะดึงก็ถ้าหนักก็เหยียบนะครับ ลง นะ มีส่วน ล้อลากจะเป็นยางแข็งนะครับ ยางแข็งล้อค่อนข้างใหญ่ ล้อค่อนข้างใหญ่ มาดูในส่วนของด้านบนก่อน นะเวลาจะแกะก็ดึงนะครับ ก็ยกขึ้นนะครับ นะครับผมจะลงก็วางลงได้เลย นี่ แน่นหนานะครับ มาดูใกล้ๆกันเลย มาดูใกล้ๆกันนะครับ มา เดี๋ยวจัดให้เป็นมุมมองของผมนะ เดี๋ยว เอาติดกับมือถือเลยนะครับไอติดกับหน้าอกกันเลยไป นะครับผมเป็นมุมมอง อันนี้กล้องติดหน้าอกนะครับ ดูมีอะไรแตกเสียหายไหม นะมาดูชั้นบนนะครับ ตัวปลดล็อกจะเป็น โลหะนะครับ โอ้วันนี้เขา ติดเทปไทยมานะครับ เพื่อว่ายังไม่ได้เปิดอะไรประมาณนี้นะ ก็จะ ตัดเลยก็แล้วกัน นะครับขออนุญาตเลย นะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะมีจริงๆเขามีแบ่งขายนะครับมีแยกขายด้านล่างจะติดแบบนี้นะครับ นะไปโอเค ดู เปิดขึ้นมาปั๊บโอ้โหกรุณา โปรดแจ้งให้กับเรานะครับนี่ก็จะยกมาได้นะครับก็จะมีเป็นซีล ยางนะครับกันน้ำเข้านะ ผมชอบมากนะครับตัวนี้เนี่ยต้องการเลยเพื่อเอามาใส่น็อตหรืออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆผมไม่ใช่ช่างนะครับ เวลา จะเปิดนะครับเปิดก็แบบนี้ ข้างเดียวก็ได้นะครับ ดึงขึ้นออกแบบนี้เลยนะครับผมโหลมแรงละมาดูในส่วนของชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองก็มีหูหิ้วนะครับ ก็เหมือนกัน ก็มีตัวนี้ ติดมาเหมือนกันนะครับ แกะเลยนะครับ ครับ ปั๊บนะชิ้นที่สองจะเป็น แค่นี้นะครับผม นะก็มีซีลยางเหมือนกันดูแข็งแรง หนาแข็งแรงมากยาวๆไปเลย ตรงนี้เนี่ยผมเห็นรีวิว หลายท่านนะครับว่าสามารถดึงออกมาได้แล้วก็ไว้เขียนชื่อเครื่องมือหรือเขียนชื่อเรานะครับ ใส่แผ่นกระดาษไว้ได้ แบบนี้ เวลาปลดก็ ง่ายๆนะครับเหมือนเดิม ด้านข้าง ดึงพร้อมกันก็ได้สองข้างนะครับ นี่ขึ้นมาแบบนี้น้ำหนักเบาจะดู แข็งแรงมากนะครับ ชิ้นที่สาม นะครับผม ชิ้นที่สามไม่มีล็อกนี่นะ ชิ้นที่สามก็จะเป็น หน้าตาคล้ายๆกล่องชิ้นที่นะครับด้านบนนะแต่ว่าจะใหญ่ขึ้นลึกขึ้นนะครับ แบบนี้ มาดูชิ้นสุดท้าย ก็หน้าตาเหมือนกันกับสองชิ้นด้านบนนะครับ แต่ว่ามีลิ้นมี ตัวนี้เพิ่มนะครับผมสามารถเอามาใส่กับชิ้น ด้านบนได้นี่ เห็นไหมเราจะเอาไปไว้ ชั้นไหนก็ได้ นะ ชิ้นนี้ ก็แข็งแรง นะเหยียบได้ นะครับผมขึ้นเหยียบได้เลย นี่ ผมน้ำหนักประมาณ55เอง <laughs> นะครับเราไปแคมปิ้งสามารถเอาไปนั่งได้นะครับ นี่ โอเค เห็นไหมผมชอบมีล้อลากเนี่ยแหละ ยาวอีกได้ไหม สุดได้แค่นี้นะครับนี่เป็นไง โอ้โห คุ้มค่า คุ้มราคา มาดู เดี๋ยวมาเจาะลึกกันอีกทีหนึง สุดยอด ถูกใจใช่เลยนะครับผม ยาวหน่อยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเวลาเอาลงก็เอียงฝั่งเดียวก็ได้นะครับไอ้ฝั่งนึงปล่อยลงเขาจะล็อกเลย นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ เห็นไหมเนี่ยจริงๆเขาจะถ้าครบเซตใหญ่ก็จะมีออกมาเนี่ย นี่นะครับ โอ้โห แต่ผมสั่งชิ้นนี้มาด้วย ไม่รู้จะรีวิวยังไงเขารีวิวกันไปหมดละ โอเค สุดยอด ไป โอเคครับ เพียงเท่านี้โดยรวมแล้วถือว่าโอเคเลยนะครับ แข็งแรงมาก แข็งแรงคุ้มราคานะ ไม่บอกราคาเดี๋ยว <laughs> ตื่นเต้นนะครับ ไปดูกันเอาเองนะครับ ราคา โอเค